โอ๊ยโอ๊ย
ต้องเอาให้ได้นะ
โอ๊ย
มาแล้ว
แป้งทำอะไรอ่ะ
เฮ้ยอะไรเนี่ย
อะไรหรอ
ก็เมื่อกี้แป้งกอดลองตองไง
มันก็ปกติกีฬาก็เป็นอย่างนี้
ใช่
เขาเล่นดักบอลน่ะ
นัดเป็นไรเนี่ยคิดมากปะเนี่ย
ไม่ได้เป็นไรแต่แบบ เมื่อกี้ทุกคนก็เห็นอ่ะ
แป้ง ไม่แป้งก็ไปแย่งเฉย
ก็แย่งบอลกัน ก็แย่งเขาก็แย่งกันแบบนี้ไง
ใช่เขาทำแบบนี้
แป้งแกพูดดิว่าเมื่อกี้แกดมผมอองตองอ่ะ
แป้งทำจริงเหรอ
แล้วแกก็พูดด้วยว่าวันนั้นอ่ะแกก้มแอบมองอองตองในห้องน้ำ
เรายังไม่ได้ทำอะไรเลยนะ เรายังไม่ได้ทำอะไรเลยนะนัท
นะเธอคิดมากเปล่าแกเพิ่งมาเมื่อ3 วันก่อนเองไม่ใช่หรอ
เออคิดมากหรือเปล่านะเขาไม่มีอะไรหรอก
อย่าคิดมากเลย
เราอยู่กันมานานแล้วก็เป็นแบบนี้แหละเนาะ
ใช่เราก็ยังเล่นผมกันเลยเนาะ
เออแป้งไม่ได้ทำจริงใช่ไหม
เราจะทำอะไรเราก็เล่นบาสอ่ะ
นัดไม่ต้องคิดมากหรอก
ไม่ต้องคิดมากหรอกไม่ต้องมี
งั้นก็ตามใจพวกแกแล้วกัน
เป็นอะไรของตองเนี่ยอะไรเนี่ย
ไปเถอะเนาะ
ช่างเหอะไปเล่นต่อดีกว่าไปมาเร็ว
เออไป มา
เราเสร็จละ
แกเห็นกระโปรงเราไหมอ่ะ
อ้าวคิดว่าแต่งตัวเสร็จแล้วตอง
ไม่มีอ่ะหาตั้งนานมีแต่เสื้อ
หายเหรอ ใช่เหรอหาดี
ลืมไว้ที่อื่นหรือเปล่า
ไม่มีอ่ะ
ๆหายไปไหนอะเจอไหมตองหาดีๆอะไรเนี่ยหายได้ไง
กระโปรงหาไม่เจออ่ะ
ไปวางไว้ที่ไหน
เกิดอะไรขึ้นนะ
กระโปรงเราหายอ่ะ
ใช่กระโปรงตองหายอะอยู่ไหนก็ไม่รู้
เห็นไหมอ่ะ ไม่มีเลย
จะมากแล้วนะแต่งตัวกันหมดแล้วเนี่ยตองยังไม่แต่งเลย
เหลือเราอ่ะ
เราแป้งไปไหนอะ
เออนั่นดิ
เออ
เมื่อกี้เห็นแต่งตัวเสร็จแล้วก็ออกไปแล้วนะ
เราว่าแป้งเอาไปแน่เลย
ฮะอะไรเนี่ยเฮ้ยนัดไปนัด
ใช่หรอโอ๊ย
ทำไมเนี่ยโอ๊ย
แป้ง แกเอากระโปรงอองตองไปใช่ปะ
เราไม่ได้ออกไป
นัดทำอะไรเนี่ย
แน่จริงก็เปิดดิ
แล้วแกจะมายุ่งอะไรกับกระเป๋าเราอ่ะ
นัดเดี๋ยวก่อน
เอาคืนมา
ทำอย่างนี้ได้ไงอ่ะ
อย่างนี้ได้ไง
แกก็เปิดดิแป้งถ้าแกไม่ได้เอาไป
แล้วเราจะเอาไปทำไมอ่ะ
ก็เปิดดิ
แกเอาไปจริงปะเนี่ยแป้ง
เราไม่มีกระโปรงใส่นะ
ถ้าแกไม่ได้เอาไปแกก็เปิดให้เราดู แล้วเรามีเหตุผลอะไรที่เราต้องเอาไปอ่ะ
อุ้ยนัด
นี่มันกระเป๋าเรานะ
ก็เปิดดิ
นัดจะยิงจะได้ปะ
ก็เราไม่ได้เอาไปอ่ะ
ไม่ได้เอาไปก็เปิด
แล้วแกไม่ได้ไปแกก็เปิดเลย
เราไม่มีกระโปรงใส่นะ
แกเอาไปจริงปะเนี่ยแป้ง
อุ้ย
เอาของเราคืนมา
แป้งเราว่าแกเปิดเถอะ
เออ
เปิดเลยทุกคนจะได้เห็นว่าแกไม่ได้เอาอ่ะ
อยากดูมากใช่ปะก็บอกว่ามันไม่มีอ่ะ
ไม่มีใช่ไหมเห็นไหมนัด
พอใจแล้วใส่ร้ายคนอื่น
แกไปซ่อนไว้ที่ไหน
พอเหอะนัด แป้งไม่ได้เอาไปอ่ะทุกคนก็เห็น
แกเอาไปซ่อนไว้ที่ไหนแป้ง
ก็เราบอกว่าเราไม่ได้เอาไปไง
ทำไมแกชอบใส่ร้ายแป้งอ่ะ เป็นไรมากปะชอบตองไง
ไม่ได้ชอบ
ช่างมันเถอะเรื่องกระโปรงอะ
แกช่างมันเถอะได้ไงวะตอง มันหลายเรื่องแล้วนะ
เรื่องอะไรบ้างอะ
ตั้งแต่ดมผมตั้งแต่กอดแกในโรงยิมอ่ะแล้วแอบมองแกในห้องน้ำอีก
เฮ้ย
แกเห็นได้ไงอ่ะ
เออ
พวกแกนั่นแหละไม่เห็นได้ไง
ชอบจับผิดคนอื่นเนาะ
แป้งแกเอาไปซ่อนไว้ที่ไหน
เราไม่ได้เอาไป
เป็นเด็กใหม่อ่ะ
อ่ะ
มีปัญหาเหรอ ย้ายมากลางภาคเนี่ย
เพิ่งเข้ามา เออนั่นดิ ทุกคนเขาอยู่กันมาตั้งนานแล้วไม่เห็นเป็นแบบนี้เลย
อืม
ตั้งแต่แกมาก็มีแต่เรื่องแป้งกับตองเนี่ย เป็นไรมากปะ
อย่าเยอะได้ปะ
แป้งไม่ต้องร้องไห้ ไปเลยแกไม่ได้เอาไปไม่ต้องร้อง
รอบคอบให้ได้ทุกครั้งแล้วกันนะ
เนี่ยเราก็ชอบเป็นแบบเนี้ย ไม่ต้องร้องแป้ง ช่างมันเถอะ